โห
はい、こんにちは。サワディーカップ ผมเชฟโชครับ
นโกะค่ะ
วันนี้จะมาทำผักกาดขาวกับวุ้นเส้นต้มอูมานิครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเค ไปทำกันเลย
เย้
วัตถุดิบครับ ผักกาดขาว แครอท กระเทียม หมูสับ วุ้นเส้นครับ วุ้นเส้นแช่น้ำทำเวลาที่ระบุที่ห่อ ถ้าเส้นยาวไปก็ตัดก่อน ผักกาดขาวแยกส่วนใบกับก้าน ส่วนก้านผ่าครึ่งตามยาว แล้วฝานเฉียงๆขนาดทานง่าย วุ้นเส้นแช่ครบเวลาแล้ว สะเด็ดน้ำออก ส่วนใบหั่นชิ้นใหญ่หน่อย แครอทไม่ปอกเปลือกก็ได้ แครอทสไลด์เฉียง1 เซน ผ่าเฉียงตามองศาเดียวกับแครอท แล้วสไลด์2-3 มิล ก็ได้แครอทหน้าตาแบบนี้ดูเป็นอาหารจีน กระเทียมปอกเปลือก ผ่าเอาใบงอกออก สับครับ รวมกับผักอื่นได้เลย ต่อไปเตรียมซุปครับ จะแนะนำไปพร้อมผสมเลย น้ำน้ำหนักเท่าน้ำหนักวัตถุดิบรวม โชยุ 10% ของน้ำ ฮอนมิริน 10% ของน้ำ สาเกครึ่งหนึ่งของฮอนมิริน น้ำมันหอย 1% ของน้ำ ต่อไปโซมิชันตันครับ อันนี้ครับ ใช้ในอาหารจีนให้อร่อยขึ้น ถ้าไม่มีใช้ผงซุปไก่ก็ได้ อันนี้ก็1%ของน้ำ ผงชูรส1หยิบมือ ผสมคนเบาๆแล้วก็น้ำมันงาครึ่งช้อนชา แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำ ครั้งนี้แป้ง2ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ4ช้อนโต๊ะครับ เตรียมไว้ ใส่น้ำมันเล็กน้อยในกระทะ ตั้งไฟอ่อน ใส่หมูสับลงไปผัดคลีหมูกระจายทั่วแล้วไฟกลาง ผัดให้สีสวย ดูยากนิดนะครับ พอหมูสีสวยแล้วใส่ผักกาดตามด้วยแครอทกับกระเทียม ผัดผสมกันเบาๆ แล้วปิดฝาอบให้ระอุ คอยคนบ้างไม่ให้ไหม้ ผ่านไป3 นาทีครึ่ง ผักกาดก็สลดแล้ว ก็ใส่ซุปที่ผสมไว้ลงไป ต้มต่อครับ เดือดมาแล้วประมาณ7 นาที ผักกาดขาวก็นิ่มใส ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปผสม ต้มต่อ3 นาที ครบเวลาแล้ว ชิม ถ้าโอเคก็คนเป็นมันฮ่องกงที่นอนกง ปิดไฟ แล้วใส่ทีละนิด ค่อยคนไปด้วยครับ ถ้าแห้งแล้วไม่ต้องปิดไฟก็ได้ แต่ปิดไฟก่อนใส่จะไม่ค่อยเป็นก้อน เปิดเตาอีกครั้งให้เดือด ให้เดือดประมาณ1 นาทีให้แป้งสุก สุดท้ายน้ำมันงาเพิ่มความหอม คนผสมเบาๆก็เรียบร้อย จัดจานกันครับ โรยต้นหอมเพิ่มสีสัน เรียบร้อยครับ ราดข้าวทานก็อร่อย ผักกาดขาวกับวุ้นเส้นต้มumani ได้แล้วครับ
โห
はい、どうぞ。
いただきますอันนี้คือต้องราดข้าวใช่ไหมคะ
はい。อืมแล้วแต่นะ
แล้วแต่เลยเหรอ ขอชิมเปล่าๆนิดนึง อืม ราดข้าวเลย อืม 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 อร่อยอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อย なんか中華
中華だよ。
ですね。อืม เออ มันมีความเป็นอาหารจีน รสชาติแบบว่าน้ำซุปอร่อย
うん。
เป็นแบบน้ำราดหน้าน้ำซุปอร่อยนะคะ กลมกล่อมแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆทานกับข้าวอร่อยมาก
うん。うん。
อันนี้เราราดเส้นได้ไหม เป็นราดหน้า
<laughs>
<laughs> ต้องลองดู
どうなのโอเคทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเรา แล้วก็ส่งการบ้านกันได้ที่เพจ Facebook Chef Sho นะคะ
ขอบคุณครับ ありがとうございました。
ありがとうございました。
バイバーイ。
บ๊ายบาย